ครับ สำหรับเรื่องเล่าพระธุดงค์ในวันนี้ เราจะเล่าถึงประวัติ ธุดงค์ของหลวงปู่ศุข เจสโร ที่ผจญกับผีสมภารวัดร้าง หลังอุปสมบทได้ไม่นานหลวงปู่ศุข เจสโร ก็เริ่มออกธุดงค์เพื่อบำเพ็ญเพียรตามป่าเขาหลายแห่ง ตลอดช่วงชีวิตแห่งการครองเพศสมณะ หลวงปู่ศุขมีประสบการณ์เผชิญกับวิญญาณมากมาย และนี่คือหนึ่งในเรื่องที่จะเล่าให้ท่านฟัง ในวันนี้ ครั้งหนึ่งหลวงปู่ศุข ออกจาริกธุดงค์ ไปนมัสการพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี เย็นวันหนึ่งระหว่างเดินทางกับวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ท่านก็ได้พบกับวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งพิจารณาว่าเหมาะสมแก่การปักกฎ จึงได้เดินเข้าไปในเขตธรณีสงฆ์แห่งนี้ บรรยากาศของวัดร้างแห่งนี้เงียบสงัด ถึงแม้ว่าจะมีโบสถ์ศาลาการประเรียน และกุฏิพระครบถ้วน แต่อยู่ในสภาพชำรุดผุพัง ไม่มีพระและเณรจำพรรษาอยู่เลย เมื่อเห็นดังนั้นหลวงปู่ศุข จึงแปลกใจ สงสัยว่าเหตุใดวัดแห่งนี้ อยู่ไม่ไกลจากชุมชนจึงขาดผู้ที่มี จิตศรัทธาอุปถาก และพระเณร จนกลายเป็นวัดร้างได้ บรรยากาศของวัดร้างแห่งนี้เงียบสงัด ถึงแม้จะมีโบสถ์ศาลาการประเรียนและกุฏิพระครบถ้วน แต่อยู่ในสภาพชำรุดผุพัง ไม่มีพระและเณรจำพรรษา เมื่อเห็นดังนั้นหลวงปู่ศุขจึงแปลกใจ และสงสัยว่า เหตุใดวัดนี้อยู่ไม่ไกลจากชุมชนแห่งนี้ จึงขาดผู้มีจิตศรัทธาอุปถาก พระและเณรจนกลายเป็นวัดร้างได้ เมื่อท่านเดินทางมาบริเวณที่จะพักอาศัย ก็เห็นว่ามีระเบียงด้านหน้ากุฏิหลังใหญ่ ดูกว้างขวางโล่งสบาย เหมาะกับการปักกฎ ค้างแรม จึงวางเครื่องอัฐบริขารลงและปัดกวาดพื้นให้สะอาด เพื่อปูอาสนะ ขณะที่หลวงปู่ปัดกวาดพื้นอยู่นั้น ก็ได้มีชาวบ้าน 2-3 คนเดินมาหาท่าน คนที่อาวุโสที่สุดถามท่านว่า หลวงพ่อมาจากไหนครับ พวกกระผมเห็นท่านเดินลัดตัดทุ่งมาที่นี่ ก็รีบมาหามาพบท่าน หลวงปู่ศุขตอบว่า อาตมาไปนมัสการพระพุทธบาท สระบุรีมา กำลังจะกลับวัดปากคลองมะขามเฒ่า คืนนี้คงต้องพักที่วัดนี้ชั่วคราว พวกโยมคงเป็นคนบ้านนี้ใช่ไหม ใช่ครับ กับผมเองอยู่เลยหลังวัดนี้ไปไม่ไกล หลวงพ่อครับ ท่านพักอยู่ตรงระเบียงหน้ากุฏินี้ เห็นทีจะไม่เหมาะสมกระมังครับผม ทำไมละโยมอาตมาเป็น พระและเห็นว่าเป็นวัดร้างไม่มีใครดูแล จึงไม่ได้ขออนุญาตใคร ไม่ใช่เรื่องขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตดอกครับ แต่พวกกับผมเป็นห่วงหลวงพ่อ กลัวว่าหลวงพ่อจะเจอเรื่องไม่ดีไม่งาม ตอนกลางค่ำกลางคืนครับ เรื่องไม่ดีไม่งามที่โยมว่าเนี่ยมันคืออะไรหรือ ชายสูงวัย ทำท่าทีอึกอัก ก่อนจะกราบเรียนว่าที่วัดแห่งนี้มีผีเฮี้ยนเหลือกำลังขอรับหลวงพ่อ สาเหตุที่วัดนี้กลายเป็นวัดร้างก็เพราะผีดุ ก็ผมเองเคยเป็นมัคคทายกวัดนี้ รู้เรื่องนี้ดีขอรับ แล้วอดีตมัคคทายกคนนี้ก็เล่าให้หลวงปู่ฟังว่า เมื่อก่อนวัดนี้มีพระเณรจำพรรษาไม่เคยขาด ชาวบ้านก็มาทำบุญทำทานสม่ำเสมอ ต่อมาสมภาร เจ้าวัดมรณภาพ ยังไม่ทันได้หาสมภารรูปใหม่มาดูแลวัด ผีสมภารก็ออกอาละวาดหลอกหลอนแทบทุกคืน ชาวบ้านร่วมกันทำบุญแผ่ส่วนกุศลให้เท่าไหร่ ผีสมภารก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิด พระเณร ต่างอกสั่นขวัญหาย จึงย้ายไปอยู่ที่วัดอื่นกันหมด เคยมีพระใหม่ใจกล้าอาสามาช่วยบูรณะวัด แต่อยู่ได้ไม่กี่วัน ก็ต้องย้ายออกไป เพราะโดนผีสมภารเล่นงานเอาครับ หลวงปู่รับฟังเรื่องราวของผีสมภารอย่างสงบ เมื่อมัคคทายกกราบเรียนให้ท่านย้ายไปปักกลด นอกเขตวัด ท่านก็กล่าวแต่เพียงว่า คงไม่เป็นไร เพราะท่านมาอาศัยเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นแล้วก็จะไปแล้ว ผีสมภารคงไม่ทำอะไรหรอก เมื่อหลวงปู่ยืนยันเช่นนี้ชาวบ้านจึงต้องกราบลา จากท่านกลับไป เมื่อฟ้ามืด บรรยากาศในวัดยิ่งเงียบสงัดและวังเวง หลังจากหลวงปู่ ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็น ตามจิตของท่านแล้วก็เข้ากฎ เจริญสมาธิภาวนา จนกระทั่งเวลาดึกสงัด ก็เกิดเสียงดังคึกโครมขึ้น บานหน้าต่างของกุฏิหลังใหญ่ กระแทกเปิดปิดดังสนั่น ทั้งที่ประตูหน้าต่างต่างรั่นกรปิดสนิท ไม่มีลมพัดไหว หลวงปู่ศุข จึงต้องลืมตาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นก็มีร่างดำทะมึนของสมภารวัดผุดขึ้นให้เห็น อย่างชัดเจน เสียงพูด จากร่างดำทะมึนว่า มาทำไม เป็นเสียงของผีสมภาร พูดขึ้นด้วยเสียงแหบห้าว หลวงปู่ศุขจึงตอบว่า ผมไปลุกขมูลมา ขออาศัยนอนที่นี่สักคืน ผีสมภารนิ่งฟังแล้วก็หายวับไป จากนั้นก็เกิดเสียงดังโครมคลามสนั่นหวั่นไหวในกุฏิไม่ยอมหยุด คล้ายกับแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อขับไล่ท่าน แต่หลวงปู่กลับไม่ได้หวั่นไหว ยิ่งกว่านั้น ท่านก็ยังสงสารและเวทนาต่อดวงวิญญาณ ที่มีมิจฉาทิฏฐิ ที่ยังหลงวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ จนไม่ยอมไปผุดไปเกิด ทั้งที่เคยบวชเรียนในพระพุทธศาสนา จนถึงขั้นได้เป็นสมภารเจ้าวัด หลวงปู่ศุขจึงสำรวมจิตแผ่เมตตาให้ แต่เสียงสนั่นหวั่นไหวในกุฏิก็ยังไม่ยอมหยุด ท่านจึงสวดมนต์ให้อีกหลายบท ผีสมภารก็ยังไม่รับรู้ และมาปรากฏร่างยืนตะงานอยู่หน้ากฏ แผดเสียงหัวเราะเย้ยหยัน ข้าไม่กลัวหรอก มีคาถาอะไรก็ว่ามาอีกสิ หลวงปู่ศุขเห็นว่าผีตนนี้ดื้อด้านถึงเพียงนี้ ท่านจึงกล่าวออกมาดังๆว่า อนิจจาเอ๋ยไม่เคยเห็น ผีตายหรือจะสู้กับผีเป็นนะโมพุทธายะ เมื่อสิ้นเสียงสวดมนต์คาถา ของหลวงปู่ศุขแล้ว ผีสมภารก็หายไปทันที เสียงดังโครมครามใดๆก็เงียบสนิท วันรุ่งขึ้น อดีตมัคคทายกและชาวบ้านกลุ่มใหญ่ ก็รีบมาที่วัดแต่เช้า เมื่อเห็นหลวงปู่ศุขยังเป็นปกติ ต่างก็ดีใจเข้ามากราบไหว้นมัสการท่าน ถามว่าเมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นหรือไม่ แต่หลวงปู่ไม่ตอบ ท่านเพียงแต่ยิ้มยิ้ม พวกชาวบ้านจึงไม่กล้าถามท่านต่อ จากนั้นชาวบ้านก็นำภัตตาหารเช้ามาถวาย และนิมนต์ให้ท่านพักที่นี่ต่อ พวกเขาจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลกัน ท่านก็เมตตารับนิมนต์ และพำนักอยู่ที่กุฏิร้างแห่งนี้อีก5 คืน โดยที่ผีสมภารไม่ออกมาอาละวาดให้เห็นอีกเลย ชาวบ้านแห่งนี้ก็ขอร้องให้หลวงปู่ศุขมาเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ แต่ท่านไม่อาจรับความศรัทธาของญาติโยมได้ เมื่อท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลา ท่านจึงเก็บอัฐบริขาร และเดินทางกับวัดปากคลองมะขามเฒ่าต่อไป พระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุข เกสโร ท่านมีนามเดิมว่าสุขเกตเวช เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2390 ณ บ้านคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท เมื่ออายุได้10 ขวบ ท่านย้ายมาอยู่กับลุงที่อำเภอบางเขนจังหวัดพระนคร และเมื่ออายุ18 ปี ท่านก็ได้แต่งงานกับนางสมบุญ และมีบุตรชาย1 คน พออายุครบเบญจเพส ท่านก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดโพทองร่าง ตำบลบางเขนโดยมีพระอธิการเชย เจ้าวาดเป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับฉายาว่าเจสโร หลวงปู่ศุขอยู่ปฏิบัติพระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นที่เคร่งครัดในด้านวิปัสสนากรรมฐาน ท่านจึงได้ศึกษาพระธรรมวินัยและเรียนวิปัสสนา ตลอดจนวิทยาคมต่างๆ ต่อมาท่านกราบลาพระอุปัชฌาย์มาจำพรรษาที่วัดสามงามเขตปทุมวัน เพื่อศึกษาพระปริยัติเพิ่มเติม แล้วย้ายมาจำพรรษาที่วัดชนะสงครามบางลำพู ณ ที่แห่งนี้นั่นเองท่านก็ได้พบกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ซึ่งท่านทั้งสอง จึงได้ศึกษาวิชาต่างๆร่วมกันและสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก เมื่อศึกษาด้านปริยัติจนมีความรู้แตกฉาน หลวงปู่ศุข ท่านก็ออกธุดงค์บำเพ็ญเพียรตามป่าเขาหลายแห่ง เป็นเวลา 14 ปี จนร่วงเข้าปีพ.ศ. 2435 ท่านเดินธุดงค์เข้าเขตจังหวัดชัยนาทอันเป็นถิ่นกำเนิดของท่าน และได้พบกับโยมบิดามารดาซึ่งชราภาพมากแล้วในตอนนั้น ซึ่งโยมทั้งสองต่างก็ ปรีดาปราโมทย์ เมื่อเห็นลูกชาย ที่ออกจากบ้านไปนาน เป็นพระภิกษุกลับมา จากนั้นท่านจึงจำพรรษาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของท่านนั่นเอง และก็เริ่มพัฒนาวัดแห่งนี้ ซึ่งในเวลานั้นชำรุดทรุดโทรมมาก หลังจากการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาอาสนะที่ชำรุด ขึ้นมาใหม่ชาวบ้าน ต่างพากันเลื่อมใส ในวัดปฏิบัติและวิทยาคมของท่านตลอดมา แม้หลวงปู่ศุขจะเป็นพระผู้ทรงอภิญญาญาณและมีความรู้วิชาคาถาอาคมมาก แต่กลับไม่เคยใช้วิชาเหล่านี้ เพราะท่านเป็นพระภิกษุที่รักษาศีลและพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตามท่านได้ถ่ายทอดวิชาอาคมเหล่านี้ ให้ลูกศิษย์ ของท่านหลายท่าน และศิษย์เอกของหลวงปู่ศุข ที่ทุกท่านรู้จักดี ก็คือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งราชนาวีไทยนั่นเอง หลวงปู่ศุขท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2466 ด้วยอาการอันสงบ สิริอายุรวมของท่าน 76 ปี นับพรรษาได้ 45 พรรษา อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนั้นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ มันคล้องอยู่ในโลกมันวุ่นวายเป็นทุกข์ ทางที่ดีเราควรหาทางพ้นทุกข์ ก็อาศัยเดินตามธรรม ที่พระพุทธเจ้าวางให้ไว้ คือ ศีลสมาธิปัญญา นี้ จึงจะพ้นทุกข์อย่างแน่นอน และนี่ก็คือปฏิปทาของหลวงปู่สุด เกสโรวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท สวัสดีครับ